ข้อความจากสภาอาร์คทูเรียน โดยแดเนียล สแครนตัน เรื่องทำสิ่งนี้เพื่อรับทุกสิ่งที่คุณต้องการและต้องการ ทักทายพวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราค่อนข้างแน่ใจว่าคุณจะได้รับทุกสิ่งที่คุณต้องการในขณะนี้ และเรารู้เรื่องนี้เพราะเราเป็นหนึ่งในกลุ่มที่เสนอสิ่งที่คุณต้องการ เรายังรู้ได้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่เปิดรับสิ่งที่ต้องการ และคนส่วนใหญ่ก็ไม่เปิดรับสิ่งที่ต้องการ หนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้เพื่อเพื่อนมนุษย์ของคุณก็คือ การเปิดใจรับสิ่งที่คุณมาหาคุณ เพราะไม่เพียงแต่คุณนั้นจะเป็นตัวอย่างให้คนอื่นและสร้างเทมเพลตที่คนอื่นก็สามารถใช้ได้ แต่เมื่อมีคนเข้ามาหาคุณและพูดกับคุณว่าทำไมชีวิตของคุณถึงยิ่งใหญ่ขนาดนี้ คุณสามารถที่จะบอกพวกเขาได้ว่า คุณได้รับทุกสิ่งที่ไม่ใช่ทางกายภาพ อย่างมีสติจากสิ่งที่มอบให้กับคุณ จากนั้นพวกเขาจะถามคุณว่าคุณทำอย่างไร และคุณสามารถที่จะอธิบายให้พวกเขาฟังได้ คุณสามารถที่จะอธิบายว่าคุณตระหนักว่ามีความไร้ประโยชน์จำนวนหนึ่ง ในการบังคับและการต่อสู้ และคุณสามารถทำให้พวกเขารู้ว่าคุณนั้นได้ตัดสินใจที่จะยอมแพ้ ปล่อยวาง ผ่อนคลายและเปิดใจ และเมื่อคุณตัดสินใจแล้ว ทุกอย่างเปลี่ยนไปเป็นในทางที่ดีที่ดีขึ้น หากคุณนั้นต้องการที่จะได้รับการรักษา ให้คุณเปิดใจรับพลังงานการรักษาที่ไหลเข้ามาหาคุณ แล้วว่าหากว่าคุณนั้นต้องการความอุดมสมบูรณ์พร้อมมากขึ้น ให้คุณนั้นเปิดใจรับกระแสแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่เข้ามาหาคุณอยู่เสมอ หากว่าคุณนั้นต้องการความสงบสุขมากขึ้น ให้คุณนั้นเปิดใจรับความสงบที่อยู่รอบตัวคุณและในตัวคุณ เมื่อคุณนั้นมองหามัน ให้คุณเปิดใจรับความรักของพระผู้สร้างหรือซอ และปล่อยให้ความรักของพระผู้สร้างหรือว่าซอไหลเข้ามาหาคุณและผ่านตัวคุณ และดูว่าโลกของคุณนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ด้วยการไม่กระทำง่ายๆเหล่านี้ แต่อย่างไรก็ตามคุณจะต้องปล่อยวางบ้าง และนั่นคือข้อแม้ประการหนึ่ง คุณจะต้องละทิ้งความตึงเครียด ความสงสัย ความไม่เชื่อ ความโกรธ การต่อต้าน ทิ้งความขุ่นเคืองและที่เหลือทั้งหมด คุณจะต้องปล่อยมันไป คุณต้องตระหนักว่ามันไม่ได้ให้บริการคุณอีกต่อไป คุณอาจได้รับประโยชน์จากการสังเกตเจ้านายด้วย แล้วก็อย่าเพิ่งคิดว่าอาจารย์หรือว่าครูรู้นั้นกำลังทำอะไรและพูดอะไร แต่ให้คุณนั้นรู้สึกถึงสิ่งที่อาจารย์หรือว่าครูรู้นั้นกำลังบอก บอกหรือว่าเล็ดลอดออกมา ให้คุณนั้นรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนของพวกเขา คุณจะสังเกตได้ว่าไม่มีความตึงเครียดที่ไหล่ คอ ขากรรไกร และคิ้ว เพราะว่าพวกเขาได้ปลดปล่อยตัวเองจากสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด เพราะพวกเขารู้ว่าพวกเขานั้นเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างอันเป็นนิรันดร์และเป็นอนันต์ และนี่เป็นเพียงจุดเดียวในการทัวร์ลึกลับที่มีมนต์ขลัง คุณก็อยู่ในทัวร์นั้นเช่นกัน และคุณต้องละทิ้งความคิดที่ว่าคุณอยู่ที่นั่นเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองต่อผู้อื่นและต่อพระเจ้า สิ่งที่คุณต้องทำก็คือการยอมรับตัวตนที่แท้จริงของคุณหรือ Higher Self ของคุณ จากนั้นการกระทำจะมาจากสถานที่ที่ได้รับแรงบันดาลใจ มันมาจากความปรารถนาอันลึกซึ้งที่มีอยู่ในตัวคุณที่จะสำรวจบางสิ่งบางอย่าง มันมาจากความสนใจ มันมาจากความกระตือรือร้นของคุณ ไม่ได้เกิดจากการอยากชดเชยความรู้สึกขาดในตนเอง คุณไม่ได้พยายามที่จะเติมเต็มช่องว่างด้วยการกระทำที่คุณทำ การกระทำของคุณนั้นอาจมาจากพลังงานที่ล้นเหลือ ซึ่งคุณนั้นเปิดใจรับเมื่อคุณนั้นยอมแพ้ต่อการต่อสู้ ยอมแพ้ต่อความตึงเครียดและอื่นๆ และคุณก็ปล่อยให้ตัวเองนั้นรู้สึกได้ถึงกระแสที่ไหลเข้ามาหาคุณตลอดเวลา นั่นคือสิ่งที่เป็นช่องทาง การที่เป็นช่องทางนั้นเป็นไปได้เมื่อคุณหรือว่าบุคคลนั้นเปิดรับพลังงานที่อยู่รอบตัวของพวกเขา และเมื่อคนคนหนึ่งนั้นต้องการที่จะอยู่ในกระแสและรู้สึกบางอย่างที่แตกต่างออกไป ในที่สุดพวกเขาหรือคุณก็จะทำได้ และคุณก็ทำได้เช่นเดียวกัน เรารู้ว่าคุณนั้นสามารถที่จะรับทุกสิ่งที่กำลังจะมาถึง และเรารู้ว่าคุณนั้นทำได้ดีที่สุด เมื่อคุณนั้นผ่อนคลายมากขึ้น หรือว่าเมื่อตอนที่คุณหลับ การนอนหลับนั้นมีประโยชน์สำหรับคุณหลายประการ ให้คุณนั้นปล่อยวางสิ่งที่ทำและปล่อยวางความคิด เพื่อที่จะให้คุณนั้นนอนหลับได้มากพอ และคุณยอมให้นอนหลับมากในเวลากลางคืน ในขณะที่คุณนั้นหลับ คุณไม่เคยหยุดที่จะมีประสบการณ์และสำรวจจิตสำนึก และหลายๆคนก็ตระหนักดีว่าคุณนั้นกำลังทำเช่นนั้นในระดับดาว ให้คุณนั้นตั้งความตั้งใจของคุณสำหรับสิ่งที่คุณนั้นต้องการได้รับในขณะที่คุณนั้นหลับ จากนั้นให้คุณนั้นปล่อยให้ตัวเองนั้นประหลาดใจกับสิ่งที่เข้ามาหาคุณในตอนกลางคืนที่คุณนอนหลับ คุณสามารถที่จะตื่นขึ้นมาพบกับชีวิตใหม่และตัวคุณคนใหม่ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือการปล่อยวางนั่นเอง เราคือสภาอาร์คทูเรียน และเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ โดย Boos Day